ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดังคุงพร้อมแล้วไปชมกันเลยเย็ดแค่ สวัสดีครับอยู่ผมนะคุณกุยส้มครับวันนี้เราต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เราเจอแล้วนะครับ ทางเปิดประตู barrier level ที่สองนั่นเองนะครับผมโอเคครับเปิดเปิดเลย เดี๋ยวนะหามุมก่อนโอเคครับ เปิดได้แล้วสวย ตอนนี้เราก็สามารถทะลุ barrier ชั้นที่สองออกไปได้แล้วนะครับผมนี่ เจ๋ง
The shield is gone.
หลังจากใช้ เวลาการหามาสองชั่วโมงนะฮะกูก็เจอแล้วอยู่ในหลืบไอ้เหี้ยอยู่ในหลืบอยู่ในซอกตึกตรงนี้ตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆกับไอ้ยานเอเลี่ยนนี่เลย แม่งดอกดาวไอ้เหี้ย ทางแม่งอย่างลึกลับเลยเว้ย หามาตั้งนานเจอแล้วกว่าจะเจอ ดีใจครับดีใจเดี๋ยวผมก็จะออกไปข้ามสะพานฝั่งหนูได้สักที หลังจากหา barrier มาตั้งนาน โอเคครับตอนนี้แล้วก็ไปทะลุ barrier กันได้แล้ว โอเคผมจะได้ข้ามสะพานไปฝั่งนู้นสักทีจะได้รู้สักทีว่าข้างหน้ามีอะไรอยู่นะฮะ มันน่าจะมีสิ่งพลังงานลี้ลับอยู่ก็ได้ ไปกันดีกว่าอืม โอ้ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ หรือว่ายังไม่ถึงจุดเด็ดยังไม่ถึงจุดเด็ดแน่ เลย
Seems like the road is clear. From now on, I need to be careful and watch my surroundings.
งอ จะ จาก ตอนนี้ฉันต้องการไอ้เหี้ยซับแม่งเร็วเหมือนเดิม กูอ่านไม่ทันแล้ว โอเคครับ ทางนี้ตันแสดงว่าเราน่าจะต้องไปฝั่งนู้นนะครับ สวยตอนนี้เราก็ข้ามมาฝั่งนี้แล้วเรียบร้อยกระโดดเพื่อความโลดแล่น อะไรเนี่ยอ๋อมีจุด save ให้เราด้วยเจ๋งมีไฟด้วยครับสวยมาก ไฟเหมือนในไมน์คราฟเลย เฮ้ย ยานยู
Namorian ships in the sky.
เอฟ โอนามูเรียน ship เรือของพวกนามูเรียน พวกเอเลี่ยนนั่นเองนะครับผมเอเลี่ยนก็คือนามู
It
เรียน
looks like they're leaving. No reason to panic.
มันดูเหมือน พวกมันกำลัง
The last ship I saw left years ago.
จะออก
Something must have happened.
ไม่มีอะไรจะ panic ต้องตกใจ
That one is passing really close.
Need one passing จริงๆเหรอ เออยานใหญ่เบ้อเร่อเลยอะอยากรู้ว่าตัวเอเลี่ยนจะเป็นยังไงวะ เพราะเล่นเกมนี้ยังไม่ได้ดูตัวอย่างเกมด้วย
Something happened.
เดี๋ยวนะมี บางสิ่งเกิดขึ้น
I think a small drone was released from it.
ฉันคิด ว่า
I better go and investigate.
โดรน เล็กๆเหล่านั้นอ้าวเฮีย
I hope it's not dangerous.
จะเป็นอย่างเกตฉันหวังว่าขอบใจมากสำหรับซับไวๆที่ทำให้กูอ่านไม่เข้าใจแล้วก็อ่านไม่ทันขอบคุณมากครับ ไอสัตว์ แล้วก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปตามยานนั้นแล้วก็ไปตามทาง ไปตามทางไปอย่างลูกผู้ชายไปอย่างเสือสมิงไปแล้ว โอเคครับโอ้มีอะไรตรงนี้ด้วยอุ้ยเหมือนจะให้เราโดดใช่ไหม นี่มันกะให้กูมาฆ่าตัวตายตรงนี้ใช่ปะเนี่ยนั่นไงกูโดดแล้วครับไม่รออะไรแล้วโอเคครับเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหเจ็บลุกล้มล่วงเลย ลุกล้มล่วงเลือดกูจะโอ้โหหายไปครึ่งหลอด thank you ครับสำหรับเลือดที่หายไปครึ่งหลอดเดี๋ยวเราต้องไปหาเลือดเติมหรือว่ามันเติมเลือดได้ยังวะ ไม่รู้นะครับโอเคครับอย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่ามีทางข้ามตรงนี้ ที่เป็นสะพานแม่น้ำแต่เราว่ายน้ำไม่ได้เพราะเดี๋ยวเราแข่งตาย เดี๋ยวเราไปโอ้นี่คืออะไรยาน UFO อีกแล้วเหรอเนี่ย
Another pedestal.
ที่ฉันเจอยาน UFO ที่สอง
To activate it, I have to align the circles and insert the missing petals.
โอ้ my god activate มันฉันมีอะไรเนี่ย
Wait a minute.
รอสักนาที
You're not come at
you not come it it safe grad grad not charm อะไรวะ
that not time. What was that? The pedestal is trying to tell me something?
เฮียอะไรวะเนี่ย เราที่จะบอกฉัน puzzle เหรอไอ้เฮีย puzzle อีกแล้ว puzzle นี้แก้ยังไงครับผมท่านผู้ชม ฉันต้องแก้ puzzle นี้ยังไง ต้องทำให้มันตรงใช่ไหม นี่ไงตรงยัง ตรงตรงตรงต้องตรงก่อนนะฮะ อันนี้เป็นแนวไหนดีอ่ะ มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ใช่เหรอผมว่ามันต้องมีปริศนาลึกลับแน่นอน อันนี้หมุนไปทางไหนเออหมุนตรงยังวะ ไม่น่าตรง โอเค โอเคตรงแล้วแล้วไงต่อ ไม่ตรงเหรอ อะไรอะไรไม่ตรงอ่ะทำไมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ ก็ทำตรงแล้วนี่นาหรือว่ามันยังไม่ตรง เออ มันน่าจะยังไม่ตรงนะครับ มันเลยยังไม่ขยับ อ๋อกรอบนอก กรอบนอกนุ่มในนี่เอง กรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวลองดูก่อนทำไมทำไมไม่ได้อะ ทำไมไม่ได้ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย พลังงานมึงหมดปะเนี้ย ต้องไปหาฟิวส์มาเติมปะเนี้ยอ่ะ ไปดีกว่า ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว อนาถไอ้เหี้ยอนาถ ไปครับ ไปหาสิ่งปฏิกูลสนุกสนานดีกว่า โอ้ ฉันเจอสะพานทางข้าม เดี๋ยวเราลองข้ามไปฝั่งนู้นดูครับ เดี๋ยวขอ save ก่อน เดี๋ยวตาย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปฝั่งเดิมเราที่เราผ่านมานะฮะ
The water is so cold.
เอาล่วง
I should get out fast.
โอเคครับ ตอนนี้เราน่าจะมาฝั่งนี้ได้แล้ว อุ้ย ความมืด
The darkness.
อ้าว ตาย
It's burning so bad.
อ้าว ดูความมืดตาย ตายดื้อๆเลยฮะ เหมือนว่าจะโดนความมืด โดนแสงมืดแล้วก็แตกตายเลย โง่ ตายแบบโง่ๆเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองไป เออแบบค่อยๆไปแล้วกัน ไปเร็วเดี๋ยวตาย เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นเลยดีกว่า โอ้ย โอ้ย โอ้โห นี่ไงความมืดที่ทำให้เราตาย เจ็บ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  โอ้ย โอ้ย เลือดจะหมดตัว อ้าว กูตาย กะแค่ไปเป็นน้ำจิ้ม กูตายจริงเฉยเลย ปัดโธ เดี๋ยวขอลองนี่ก่อน นี่ นี่โอเคให้ตรงกรอบนอกผมเห็นกรอบนอกแล้วกรอบนอกนุ่มใน โอเคตรงยังอีกนิดนึงโอเคเอาเฮียไม่ตรงโอเคตรงแล้วอ่านี่ไงได้แล้ว เจ๋งโอ้ทำงานแล้วสุดยอด ยาน UFO ทำงานแล้วนะฮะ
Aligning the petals to form the correct symbols seemed to activate the pedestal.
สุดยอดครับ แสง เป็นวงกลม จาก
Now it's able to heal, and the darkness from this area is gone.
ถูก ต้องตอนนี้มันสามารถ ฮิวฮิวเลือดเราเพิ่มเลือดเราและ เออซับไวแชทกูยังชอบกูยังชอบ อะไรอีกครับเนี่ย อ้าวจิ้มแล้วเจออะไรมีแสงด้วย ไปจิ้มมั่วมือ
I knew these petals would come in handy.
บอล ฉันรู้ว่าเหล่านี้
There are a few more missing from the pedestal.
พวกมัน มีฟิลมอ
I have to insert them all.
ฉันมี insert them all จิ้มแปะมือบอลฮะอ่าแล้วก็มีแสง
All the petals have been placed.
<laughs> มือบอลจริงๆ
Something happened.
บางสิ่งเกิดขึ้น
It generated a strange effect in the center.
ถ้า generate รุ่นแปลก
Wow! It looks
ๆว้าว
mesmerizing.
มัน ดูเอ่อ mesmerizing มากแต่ฉันไม่สามารถเอามันไปได้
But I can't take it. I wonder what it's used for.
ฉันสงสัยว่าอะไรจะทำให้มันใช้งานได้นะ
I need some sort of device to interact with this.
ฉัน ต้องการบางสิ่งที่จะ เอ่อทำให้ฉันหยิบสิ่งนี้ได้ อ๋อ หยิบ ด้วยมือเปล่าไม่ได้ต้องหาอะไรมาหยิบ
I need some sort of device to interact with this.
ฉันต้องการบางสิ่งที่จะหยิบไอ้เหี้ยนี้ได้ โอเคครับ แล้วเราไปหาอะไรที่สามารถหยิบไอ้แสงนี้ได้ดีกว่า แล้วจะไปหาที่ไหนอะ ต้องข้ามสะพานมาถูกแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ กูจะตายยังวะเนี่ย เอ้ย ไม่ ตาย
This place gives me the chills.
นี่ไง The Peace give me
Darkness is spreading everywhere, and it feels like Lumia is screaming.
darkness ซะทุกที่และมันรู้สึก เออเหมือนลูเมีย
I'm all alone, and I'm scared.
ฉันทั้งหมดโรนและฉันกลัวมาก
No, I need to stay focused and positive.
No ฉันไม่ฉันต้องการที่จะ อยู่
I can change things.
ฉัน สามารถเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้
I have to. For Grandpa and for Lumia.
ฉันจะทำ มัน เพื่อคุณลุงของฉัน คุณลุงแกนปลาหรือเปล่า กูเรียกคุณลุงแล้วกัน ฉันจะทำเพื่อคุณลุงของฉัน ฉันต้องให้คุณลุงของฉันออกมาจากความมืดให้ได้ ลุงของฉันติดพนันเอาไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปหา อุ๊ย เอเลี่ยนอีกแล้วอ่ะ อุ๊ย นี่เหี้ยตัวอะไรเนี่ย what the fuck โอ้โอ้โอ้กัดกูแล้ว กัดกูแล้ว อุ๊ย โอ้โห ตัวสวยมากอะสีสวยมากเลยอะทำอะไรอะ มันมอบพลังให้เราเหรอ อ้าว ทำไมกูตาย โอ้โห พลังมากเกินไป ไอ้เหี้ยมันคือตัวร้ายนี่เอง มันคือพวกตัวนามูเรียนนะฮะ นามูเรียน นามูนามูทูเรียน นามูทูเรียน ทุเรียน ไอ้น้องทุเรียน โอเค เราน่าจะโดนพวกนี้ไม่ได้ พวกนี้น่าจะเป็นพวกสายสำรวจปะ พวกหน่วยเอเลี่ยนสำรวจ สายสำรวจ โอเคครับ มาตรงนี้แล้ว อ้าว เป็นหุบเหว หุบเหวนะ สงสัยต้องหาทางไปที่มันที่อื่น ดูดิ มีแสงอ่ะ ผมรู้สึกถึงความหิวแสง เดี๋ยวผมต้องไปหาแสงมาก่อน โอ้ย กูโดนจับแล้ว โดนดูดพลังงานตาย เอะ น้องขี้ โอ้ย เราต้องไปหาที่ที่ดีกว่านี้ ที่ที่เหมาะสม ไอ้พวกนี้นี่มันก็เดินนั่นไง ไม่รอดไอ้สัตว์ ไปครับ อย่าโดนตัวพวกนี้ก็พอ อย่าโดนพวกมันนะ อ้อมได้ไหม ขอ safe safe ไม่อยากตาย กูอยากเริ่มใหม่ เราต้องการไปแสงฝั่งนู้นนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปดูให้ได้ว่ามันคืออะไรนะฮะ แสงที่มันวิบๆอยู่ฝั่งนู้น ก่อนอื่นผมต้องผ่านไอ้พวกนามบูเรียนนี่ไปให้ได้ก่อน นี่พวกนามบูเรียน กูไปแล้ว ไอ้พวกนาทุเรียน ไอ้โง่ ไปดีกว่าครับ ไปดีกว่า ได้แล้วผ่านแล้ว โอ้ยเจ๋ง ชิวๆ ชิวๆอะครับพี่น้อง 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 ไปแล้ว โดดเด้งๆ โดดเด้งๆมาแล้ว จ้า ฉันเจอแสงอะไรก็
I've never seen anything like this.
ไม่รู้นะ ฉันไม่เคยเห็นสิ่งนี้อะไรเลย
Maybe it's a trap.
มันอาจจะเป็นกับดัก
What should I do?
ฉันน่าจะทำอะไรสักอย่าง โอเคครับ checkpoint โอเค อ่า มี UFO ตัวนี้อีกอันหนึ่งนะฮะ น่าจะเป็นจุดฮิวเลือดไหม จุดฮิวเลือดหรือจุด save สักอย่างหนึ่งนี่แหละ ไม่ save ก็ฮิวเลือดนะ หรือทั้งคู่ อุ้ยเจอแสงแล้ว นี่ไงแสงที่เราต้องการอยากจะจับเข้าไปกระเจอกระจับ อ๋อ นี่ไงได้แล้วเจออะไรด้วย ไข่ดาวเหรอ เหี้ยอย่างกับไข่ดาว ใครมาทอดไข่ดาวไม่สุกวะตรงนี้
It. I was a prey. I sent
ฉันคืออัลฟา ฉันบอกมัน
Who... who are you?
ใครคุณคือใครนะ
What do you want with me?
อะไรที่คุณ อยากจะ
My name is Na.
ชีวิต ชื่อของฉันคือนา
I tried to speak
และฉันลองที่จะฟัง
at the pedestal.
เอ่อ
The device inside the drone
คุณ เดวิดข้างในโด
is attracted by your essence.
รนอัตเรกแต่คุณเอเซน
You... you speak my language?
คุณฟังภาษาของฉันรู้เรื่องด้วยเห รอ
I do. Your language is part of our system.
ใช่ ฉันทำมันได้ภาษาของคุณ ฉัน
I knew it!
มีอยู่ในส่วนระบบของ
You're an Amorian!
ระบบของฉันน่ะ
You destroyed our world and left us with nothing!
ฉันรู้ โอ้ไอ้เหี้ยไม่ทัน
You will pay for what you did here!
คุณจะ จ่ายมันสำหรับ อะไรคุณ
We did not plan to harm you.
พวกเราไม่มี แผน
We had no choice.
ที่จะห้ามคุณ แต่พวกเรา
There's always a choice!
พวกมันตลอดช้อยตั้งเลือก
There is much you do not know.
มาตลอด มาอยู่ดู โนคุณรู้ว่าแต่ตอนนี้
Now is not the time. Something about your
บางสิ่งเกี่ยวกับคุณ
the talisman.
The Trail มอง
What do you mean?
อะไรที่คุณหมายความว่าอะไรนะ
My Lumium is running low.
ลูเมียของฉันกำลัง วิ่ง
Touch the device in the center.
โล ทอเดวิดอิเซ็นเตอร์ฉันจะคอนแทคติดต่อไปหาคุณอีกครั้งหนึ่ง
I'll contact you again soon enough. Last
แค่
I need to know your
สิ่งนี้สิ่งสุดท้าย ฉันต้องการที่จะรู้ ชื่อของคุณ
My name is Cora,
ฉันชื่อ โครา
and why would I listen to an alien invader?
และทำไม ฉัน ฟังเอเรียน
There is not enough time to explain.
มันไม่พอเวลามีไม่มีเวลาไม่
He disappeared.
เวลาไม่พอแล้ว
Should I really This thing?
ฉัน จะจับสิ่งนี้ได้จริงๆใช่ไหม ฉันจะไม่มือขาดใช่ไหม กูจะจับได้ใช่ไหมจับได้ใช่ไหมโอ้ยน่ากลัว อ้าวไข่ดาวหายไปแล้วอ๋อไข่ดาวมาอยู่ที่หลังเราแล้วนะฮะ โอ้มีไข่ดาวติดหลังด้วยโอ้โหอารมณ์ประมาณนาฬิกาเบนเทน นาฬิกาเบนเทนกูมีกูมีนาฬิกาเบนเทนติดหลังอยู่วะ ฉันพบ ทริสแมนคุณตอนนี้สามารถมีพลัง ที่จะอะไรวะเนี่ยเห็น state และ object อ๋อ ประมาณว่าเห็น status ตัวเองนะฮะเห็นแบบเห็นค่าตัวเองว่าค่าเท่าไหร่ แค่นี้นะเพื่ออะไรวะ ค่าเลือดปะเนี่ยร้อยเต็มร้อยเนี่ยร้อยทับร้อยคือเลือดของเราเนี่ยเลย เดี๋ยวนะข้างบนซ้ายมือกูก็มีให้ดูอยู่แล้วทำไมมีบอกกูทำไม
Fits perfectly. Like it was made for me.
มันฟิตเปอร์ซีเหมือนมันจะ เป็น
I can't explain it, but
ฉันไม่สามารถอธิบายว่าแต่ฉันรู้สึกได้
I feel stronger.
รู้สึก ถึงความแข็งแกร่ง
Maybe this alien artifact can help me reach the sea.
นี่อาจจะเป็นเทคโนโลยีของเอเลี่ยนที่สามารถ ช่วยให้ฉัน
I hope, at least.
ฉันหวังว่า
There have been some odd things happening since Orin left.
พวกมันมี บางสิ่งออดสิ่งเกิดขึ้นตั้งแต่
Time to move on.
เวลาที่จะ ขยับ
Let's see what this talisman can do.
เลซี่ เลสแมนฉันสามารถทำมันได้ โอ้ย ประมาณว่ามันรู้สึกกำลังแบบรู้สึกว่าตัวเองมีพละกำลังมากขึ้นจากไอสิ่งที่มันได้จากของเอเลี่ยนมานะฮะประมาณนี้ว่าแบบ ได้ของวิเศษมาจากเอเลี่ยนฉันต้องทำอะไรได้แน่นอน บินได้ปะเนี่ย เอ้ยบินไม่ได้วะไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์นูนูก็บินได้ อ้าวติดหินไอ้เหี้ยแค่นี้ยังติดหินเลยไอ้เหี้ยเทคโนโลยีอะไรมันช่วยอะไรกูได้บ้างเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเรากระโดดไปฝั่งนู้นดีกว่าเดี๋ยวเราต้องกลับไปที่เดิมเดี๋ยวเราต้องผ่านพวกฝูงนามูเลียนไปให้ได้ด้วย ฝูงหน้าทุเรียนหน้าทุเรียนนะ โอเคทางนี้ทางตันนะฮะแสดงว่าเราต้องฝ่าดงนามูเลียนไปให้ได้นี่ไงเจอแล้วนามูเลียน กูอยากปล่อยจักราใส่มึงมากเลยเนี่ยแต่กูไม่รู้ว่าข้างหลังกูทำอะไรได้บ้างนอกจากดู status เลือดตัวเอง โอเคครับ มีต้นไม้ให้แอบด้วย แต่เราไม่เป็นไรเราไม่ใช่สายแอบเราสายจุกกูจะวิ่งหนีมึงให้ถึงขอบโลกเลย เดี๋ยวจบ part นี้ก่อนเดี๋ยว part หน้าต่อ ทีนี้จะได้พูดตัวจอไอ้เชี่ยพูดผิดเอาใหม่หาช่องนี้กูแล้วจะไม่จะไม่รู้บ๊ายบาย